เรียบร้อยไหมเอาไมโครมาไหม เอาไมโครหรือว่าเอา ไมโครป่ะ ดู ลากได้ไหม
ล้อล่างได้เปล่า
หกล้อลากได้ไหม หกล้อนะ
ทำไมไม่กลัว
บ่
ไม่ทำไมลงไป นี่มัน
เอาหกล้อลากเวียงเวียงไปนู่นไม่ได้ป่ะ
อย่างนี้มันจะรถมันก็จะเบี่ยงไปนู่นเนาะ
เห็นป่ะ ลองดูไหมล่ะ ลองดูนิดนึงไหมล่ะ
ฮะ
เอาหกล้อมาลากดูนิดนึงไหมล่ะ
โอ้มันก็เบี่ยงลงไปนู่นเลย
เห็นป่ะ
คว่ำเลยเด่นเบี่ยงลงอ่ะ
เห็นป่ะ
โอ้ไม่ได้ยินมันก็คว่ำลงไปนู่นเนาะ
เอาไมโครมาดึงยังไงอะ
ฮะ
ไมโครมาดึงยังไงอะ
ต้องกองฝั่งข้างอ่ะ
เอาเรียกไมโครมา เอกดัมซิ่งครับ ไมโครมาเราโกยโกยให้มันได้แล้วก็อัดสองไปเลยได้ไหม หรือยังไง
ดูให้มันได้แบบไหน
โกยทำไมมันถอยได้แล้วเนาะโกยก็ฟูหมดเลย
ไม่ตรงนี้นะโกยโกยโกยให้มันอัดสองได้ไหม
ไม่มันแล้วก็ทำไมไม่เทอย่างนู้นแล้วก็ไล่เปิดให้มันกว้างมาก็ถอยง่าย ไม่ต้อง ฉีกไปอย่างนี้หรอทำไมไม่เทแล้วก็ดัน
เจอบ้านเมียฝรั่งก็ปวดหัว
อ๋อไมโครมาแล้วครับ เมียฝรั่งว่าไงอ่ะ เฮ้ย เมียฝรั่งว่าไง
อันนี้ดอกยางไม่มีนี่ถ้าดอกยางมี
อ้าวโทษดอกยางอีกแล้ว
ตรงนี้ก็ไม่ขึ้นหรอ
ฮะ
เป็นหน้าผาขนาดนั้นเนาะ
เอ็งโทษดอกยางได้ไงวะ
ดอกยาง
โอ้ยตายแล้ว
ยางหลังก็ไม่มี
ถ้าอย่างนั้นไอ้รถไอ้นั้นก็ ตายเลยดิรถไม่มีดอกยางอ่ะ ไถนาไม่ได้ดิ อันนี้ไถนาได้ไหมเนี่ย เอาไปไถมาอะไรได้ 20ไร่
ถ้าปั่นได้อยู่
ไถนาได้ปะ
ถ้าปั่นได้อยู่ถ้าไถไม่ได้
จริงไง
ถ้าไถมันหนักรถเลยมันดึงรถไว้เนาะ ถ้าปั่นได้อยู่ปั่นหนาน้ำนี่
นะ เฮ้ยเอาไอ้นั้นมาติดดีกว่า ไอ้ตัวอะไรนะเขาเรียกอะไร
นี่แข็งมันจะติดยังไงเรา
<laughs>
รับลงกระจุยอะไรติดทีหนึ่ง
มาเราไม่ต้อง ฉีกนี่ดิ
มาแล้วครับ อันนี้สโลฟ้านะ ปกติสโลเหลืองครับแต่เราใช้สโล เอ้ยสโลเขียวนี่วะ เขียวโกบี เอาเขาจะทำยังไงครับเดี๋ยวมาดูกัน ทำงานเจอกับความเสี่ยงครับ เกาะต้องผ่านเลยครับ เอาเบาเบาเลยเว้ยโอ้ โอ้ยพอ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  พอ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  ตัดติดไหม ไม่ติดอีก ดึงไปเลยไหมล่ะ ดึงออกไปฝั่งนู้นได้ไหม เอาสเต็กเกาะอ่ะ ไอ้เต้ยทำอะไร โอ้ยกอย่างนี้นะ เฮ้ยพอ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  เอาสตาร์ทใหม่ เฮ้ยใบมีดแตก พอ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  พอแล้ว สตาร์ทเลย <laughs> มีการดันมาข้างใน โอ้อันตราย กระตุกกระตุกติดไหม เต้ยกระตุกติดไหม รถไถกระตุกได้ไหม
วันนั้นยังกระตุกกัน
เอออ่ะดันกระตุกหน่อยดิ เอากระตุก ดันตูดได้ไหมล่ะ
ดันขี้เมาก็ได้ดันขี้เมา
แบตหมดครับแบตเสื่อม เออลากถอยหลังดีกว่าแซมลากถอยหลังไป ลากกระตุกถอยหลังเหรอ แบตเกิดอุบัติเหตุครับ วันนั้นกระตุกยังไงเฮ้ย ไอ้แซมระวัง เฮ้ยดูข้างหลังด้วยนะเว้ย เออว่าติดแล้ว ทำอะไรไม่รู้ ดอกยางหมด <laughs> ดอกยางมันหมด <laughs> เอ๊ะ ดอกยางมันหมดเหรอ ดอกยางหมดเหรอ ไปเลย แรงอีกแล้ว
ทำฐานให้มันกว้างก่อนก็ได้ให้มันได้แนวก็ค่อยถอยมานี่
ใช้เวลาอีกประมาณ1 ชั่วโมงครับเพราะว่าจะย้ายกลับบ้าน เอ็กดัมซิ่ง เอ็กดัมซิ่ง Channel นะ อันนี้ให้ช่วยดันครับ ข้าว1 จาน เท่านั้นค่าแรงถูกมากครับคนนี้ เอ็กดัมซิ่งครับ อันนี้งานฟรีครับเพราะว่าเราเอาดินเขาเยอะแล้ว เราทำทางทำคันสะสูงประมาณ1 เมตรครับ เสริมดินอีก1 เมตร หกล้อก็ฟรีครับแมคโครก็ฟรีครับ อ่ะ เรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้ก็เสียวๆหน่อย บ๊ายบายครับสวัสดีครับ